คุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Shift at Midnight ในรายการเดินกับดนอีกครั้งหนึ่งครับผมโหหลังจากที่เราได้ลงไปสำรวจทะเลลึกตอนนี้เรากลับมาเป็นเด็กขายของอยู่ที่ market แห่งหนึ่งนะครับ ก็เป็นเกมจำลองการเป็นเด็กเซเว่นนะครับผมแล้วโอเคเราไปลุยกันเลย let's go baby โอ้ยมาถึงแล้ว สวัสดีครับผมก็ไปข้างในนะ โอ้รถเมล์นี่ดูน่าจะเป็นรถเก่ามากนะซึ่งชนไปเจ็ดคันนะเบรกไม่อยู่นะแถวปทุมรังสิต <laughs> โอเค เราต้องไปที่ break room นะ break room break room นี่เปล่าวะ สวัสดีฮะไม่ใช่ โอ้โหอะไรเนี่ย อืมนั่นมีคนตายแน่นอน ใช่ไหมอ๋อห้องนี้แหละ เข้าไปที่บอร์ด อ๋อ นี่เหรอ นี่น่าจะเป็นสิ่งที่ต้องทำนะ Employee to do get a drink at the vending machine use trash bag to ก็คือให้ให้ใช้เอ่อเครื่องเครื่องกดน้ำแล้วก็ให้เอาถังขยะไปทิ้งนะ แล้วก็ให้ใช้ม็อบล้างเลือด แล้วก็ อันที่สี่ก็เป็นอะไรอ่ะ ให้เติมของ โอเค เราเข้าใจละ ดูสิ ตอนกลางคืนนิววันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้แล้วไงคำพูดมันแปลกๆนะ ก็เอาเป็นว่ามันอันตรายตอนกลางคืน วันนี้โควต้าเพิ่มให้ห้าสิบเหรียญ โอ้โห วันนี้ทำงานได้ตังค์พันห้าเลยเหรอ เยอะจัด วันนี้เราต้องซื้อโคล่าหนึ่งอันเหรอ โอ้ นี่ไง เหรียญ อ่ะ เฮ้ย เอาว่ะ throw enemy into trap อุ้ยออกเฮ้ยมันปาได้ว่ะ ก็คือเอาไว้ปาใส่ผีเหรอ โอ้ดิเหรียญเต็มเลยว่ะ โอเค เราเก็บขยะก่อนแล้วกัน นี้ อ๋อเนี่ย คือเราก็เก็บขยะมาปุ๊บ ก็เอาไปทิ้งข้างนอก โอเคครับผู้ชม โอ้โหมีอะไรไหมเนี่ย น่ากลัวมาก รีบทิ้งรีบไป โอเค อุ้ย เป็นแมงมุมยักษ์นะ น่าจะมีเด็กมือบอล มาทำอะไรแถวๆนี้ โอเค เราล้างเลือดก่อน โจะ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 โอเคอุ้ยเหรียญเหรียญเหรียญเก็บมาเก็บมาอุ้ยเหรียญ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 เต็มเลย มีไหมอีกมีไหมอีกมีอีกไหมมีไหมอีกโอเคหมดละต่อไปเราทำอะไร เติมของเหรอโอเคเราเติมของนะ โอเคเราเอาไฟไปด้วยเผื่อได้ใช้ โอเค นี่อะไรอ่ะเฮ้ยหลบ โอ้ my god เราต้องหลบนะท่านผู้ชม โอ้ดีเหรียญว่ะ นี่เราก็เอาอะไรเอ่ย โอ้เหรียญเต็มเลยว่ะ อะไรอะ Hide you will be safe หลบตรงนี้คุณจะปลอดภัย โอเคนะเราจะเป็นต้องหลบตรงนี้นะ เราทิ้งของไปตรงนี้ก่อน เราไป เอ้ยโอ้โหเหรียญเหรียญอ่า เราไป restore ก่อนเนาะท่านผู้ชม โอเค สิว่า รียังไง ผม ก็เคยเป็นเด็กเซเว่นเก่านะ บอกเลยว่าการเรียงของผมนี่มันรวดเร็วมากนะ นี่เราเรียงงี้เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ สีม่วงอยู่อ่า ขึ้นไป อันนี้อยู่นี้ อันนี้อยู่นี้ เอ้ยไม่ใช่ โอเคโอ้โหเรียงของเร็วมาก มันหมดแล้วเหรอ ยังเหลือไหมอะ จะเหลือกล่องหนึ่งนะผู้ชม โอเค เอาไปเรียงต่อ ปึ๊บ เอ๊ะ มันไม่ใช่เชลฟ์นี้ อ๋อ นี่ไง วางไว้ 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 โอเค หมดแล้ว ต่อไปก็ไปที่เคาน์เตอร์เพื่อเช็คว่ามีอะไรหรือเปล่า บางครั้งลูกค้าของคุณมาซื้อของอย่าลืมถามเขาห้าคำถาม ถ้าคุณรู้สึกว่าเขานั้นไม่ใช่มนุษย์ ถ้าคุณคิดว่าเขาไม่ใช่มนุษย์แล้ว ปืนอยู่ข้างล่าง อย่าลืม ปืนอยู่ในเคาน์เตอร์ ยิงซะ โอเค โอ้โอเคนะ ปืนอยู่ไหนเอ่ย โอเค เข้าใจแล้วล่ะ non human โอ้อุ้ย เวล คุณเป็นเด็กใหม่ คืนนี้เหรอ มันดูมึนๆหน่อยใช่ไหม ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะให้มันเสร็จเดี๋ยวนี้ เอาละ เริ่มที่สแกน ไอ ดี card ก่อน โอเค สแกน ไอ ดี card อ๋ออ๋อ Click to scan สแกนเสร็จเรียบร้อย เช็คที่คอมพิวเตอร์ Occupation เป็น sheriff นะ เป็นตำรวจ โอ้ ดีมาก ตอนนี้คุณมีอะไรจะถามฉันไหม เป็นตำรวจ Option Uniform ทำไมคุณถึงใส่แว่นล่ะ ฉันต้องการที่จะเห็นนั่นแหละ เอ่อ อาลีฟ ฉันไม่แน่ใจ ขอโทษนะ เอ่อแล้วถ้าเป็นตัวนายล่ะ รูปนั้นเหมือนไม่ใช่ฉันเลยอะ เอ่อ คำถามสุดท้าย วันเกิด ไม่แน่ใจเหมือนกัน sorry นะ เราถามเขาไม่ได้แล้วอะ เอาไงดี งั้น เก็บตังค์เลยก็ได้ เขาไม่ให้เราถามอะไรแล้วนะเรา ใส่ของให้เขาได้เลยแล้วก็คิดตังค์ โอเค ก็จะประมาณนี้นะผู้ชม ก็เหมือนว่า เราต้องเติมของแล้วก็ถามคำถามนะว่าถ้าลูกค้ามาถามแบบว่าไม่รู้อิโนอิเนเออชื่อฉันจำไม่ได้อะไรอย่างนี้เราก็เอาปืนพกนะลั่นไกกระบาลไปเลยนะถ้ามันไม่ใช่มนุษย์แต่ถ้าเขาเป็นมนุษย์เราก็จะ ติดข่าวร้ายนั่นเองนะซึ่งมันเล่นกับความเสี่ยงมากๆเลยอะไรไม่รู้ขายอะไรเอ่ยเอ้ยขายอะไรซื้ออะไร โอ้ย ฉันอยู่ที่โรงพยาบาลนานมากนะก็ตอนนี้หิวโอเค ชื่อบลอนนี่แมคเคลียโอเคเราขอสแกนหน่อยนะ สวัสดีฮะเป็นพยาบาล หัวล้านแล้วก็ใส่แว่นใส่แว่นตรงไหนวะ โอเคเราถามก่อนว่าทำไมเขาถึงหัวล้านแล้วก่อนนะ อ๋อฉันทำให้มันหัวล้านเพื่อที่จะให้ง่ายฉันไม่มีเวลาตัดผมนะแล้วก็ต้องทำงานหนัก เออ เอ่อ อาชีพล่ะ ฉันเป็น พยาบาลที่อยู่เคาน์เตอร์ ในคืนยาวๆ เออ ลองเป็นวันเกิดล่ะ ฉันไม่มีอะไรที่จะพูดเกี่ยวกับสิ่งนี้ เขาใส่แว่นเหรอ เฮ้ย เขาไม่ได้ใส่แว่นนะผู้ชม ดูตาเขามันสีเหลืองเป็นเป็นดีซ่านเลยอะ โอ้ยฉัน มันมีแว่นตรงไหนวะเนี่ย ผมเหลือคำถามอีกหนึ่งอัน เอาเป็นอะไรกัน ฉันไม่มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับสิ่งนี้ เอ้า ก็มีชีวิตอยู่แล้วเราก็ ไป ใช่ไหม เอ้ย ไม่มีอะไรครับอันนี้มันเป็นเนื้อหมูครับเนื้อหมูครับเนื้อหมู เมื่อกี้คือเราทำถูกต้องใช่ไหม เราทำถูกต้องใช่ไหมท่านผู้ชม ที่เขามาซื้ออะไรเรา โอเคดูท่าทางท่าทางก็เป็นคนธรรมดานะ โอ้ยฉันเพิ่งหาอะไรที่อยากกินเรียวคลิกทำให้มันรวดเร็วด้วยล่ะโอเค อืม ฉันต้องการอะไรที่มันรวดเร็ว เดี๋ยวลองถามเกี่ยวกับ อืมก็ไม่ได้มีอะไร ดู movement สิ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ พูดถึงอะไรกันเนี่ย นั่นเนี่ย แลมเหรอ มีอะไรผิดอยู่ที่ปากของลิปลิปของฉันเหรอ เราเป็นหัวดิ มีอะไรติดอยู่ที่หัวฉันไหม คุณไม่มี ไอ ดี card นะ ทำอาชีพอะไรเรายังไม่รู้เลยเน็ต ไอ ดี เราคงปล่อยให้คุณไปไม่ได้นะ บ๊ายบาย ยิงหมด ไม่ใช่ มันเป็นมนุษย์เหรอเมื่อกี้ ตายละ คือถ้ามันเป็นสีเขียวคือเป็นมนุษย์เหรอ ตายเลยมึงอะ คืออะไรเรายิง ไม่ต้องมารถอะ <laughs> กูยิงหมด <laughs> โอเคเราเปิดเราเรียกให้ทักด้วยนะ ให้กับรถขนส่งของเรา โอเค มาเข้ามาเลย <laughs> เข้ามาเข้ามา โอ้ย อืม ให้ของมาอย่างนี้เหมือนจะมีอะไร น่าเป็นกังวลแน่นอน เราเอาไว้ตรงนี้เลยหนึ่งชิ้น เฮ้ย สวัสดีฮะ เฮ้ย ฉันเพิ่ง โหลด store ไปนะ รถเปิดไม่ติดอ่ะ ช่วยฉันหน่อยได้ไหม โอ้ รถเปิดไม่ติดเหรอ ได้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  ได้เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย รถเปิดไม่ติดใช่ไหม <laughs> รถเปิดไม่ติด ได้เลยพี่ชาย รถเปิดไม่ติดใช่ไหม ดูสิ สวัสดีฮะ อ้า อ้าเฮีย แม็กหมดไอ้สัสอย่า อ้า <laughs> เอ้ย ช่วยหน่อยได้ไหม อะไรอะ รถเปิดไม่ติด ได้เลยเพื่อน เดี๋ยวไปช่วย ได้เลยเดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วยนะ เฮ้ยเราต้อง วางกับดักไว้ในร้านก่อนไอ้นี่มัน ไม่ใช่คนแน่นอน วิ่งได้ไหมเฮ้ยวิ่งได้ปะ อู้บูบูเราวิ่งมานะเราวิ่งมาแล้วเราก็กดระเบิด มา มา เอาไปไหนแล้ววะ เอาไปละ อะไรวะ เชี่ยอะไรวะน่ะ What the hell is that แล้วปืนเราอยู่ไหนเนี่ย เราเตรียม ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้น เราจะยิงนะ อย่างคนนี้ ดูท่าทางก็ น่าจะผิดปกติอะไรมั้งทำไมตัวใหญ่จังเลยอ่ะ โอ้ตัวสูงมากเลยนะคนนี้ แปลกๆ ว่าไงฉันไม่อยากให้มันนานมากอะนะฉันต้องกลับไปขับรถเควินเลนสัน โอเค ไม่สูงเงี้ย อ๋อพระเจ้าสร้างอะก็สูงเงี้ยแหละอ๋อ อืม เป็นขายประกันเหรอ ฉันขายประกันแล้วก็ มันไม่มีอะไรหรอก จ่ายตังค์ได้แล้ว เฮ้ยนั่นฉันเองโอเคโอเคโอเคได้ได้ ไปมีบัตรนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอกมั้ง ไอ้เมื่อกี้แปลกจริงนะผู้ชมแต่ผมยิงตายหมดละอุ้ย ตำรวจคุณตำรวจ ดูท่าทางการซื้อของของเขา น่าจะปกติดีนะ โอเคซื้อมาแล้ว เตรียมจ่ายตังค์ เอ่อทำให้มันเร็วด้วยล่ะฉัน มีงานต้องทำต่อ ไลอันโฮส ดูดิ ไม่ใช่มนุษย์ อะ ฉันทำงานเกี่ยวกับ ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่มันก็ไม่มีข้อมูลอย่างเงี้ยแหละ จริงเหรอ เฮ้ยกูเองเออมันก็มันเองก็แหละแต่ว่า ประเด็นคืออันเนี้ย เอออุ้ยเฮียอ้าวกูกดข้ามออกแม่งยิงเลย ให้ทำความสะอาดก่อนที่รถบัสจะมาโอเคโอเคโอเค ทำความสะอาดทำความสะอาด โอเคทำความสะอาด เฮ้ย โจะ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  โจะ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  โอ้ ไปไปไปโจะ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  โจะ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  โจะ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  โอเค โอเค เฮ้ยตกใจ มีควันด้วยว่ะโอเคเรารีบทำความสะอาดนะครับ เวลาเรามีระเบิดอยู่นะถ้าเกิดอะไรขึ้น ร้านนี้จะ ไม่เป็นจุน นะ ไปทั้งคนไปทั้งผีไปทั้งร้าน ผมบอกเลยนะ เอเก็บขยะมา เราเก็บให้หมดเลย เศษชิ้นเนื้อนะ โอเคเรียบร้อยเราก็เอาไปทิ้งหลังร้าน ที่หลังร้านโคตรน่ากลัว เปิดเปิดเปิดโอเคอย่าลืมปิดประตูร้านด้วยนะ โอเค ปืนอยู่ไหนวะ อ่ะพร้อมแล้ว โอ้บัสมาแล้ว โอเค ปลอดภัยเฮ้ยได้กลับบ้านแล้วเย้ คืนแรกได้ตังค์ห้าสิบเหรียญ ฆ่าคนไป สามคน โอเค part นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะเออก็ไม่เจออะไรนะในในคืนแรกก็เดี๋ยวคืนถัดไปเป็นยังไงคอยติดตามชมแล้วกันนะโอ้โหโคตรหลอนโอเคสำหรับนี้บูมคอมบีซีทีวีเอ้ยไม่ใช่สำหรับนี้เดินกับดนก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันวันใหม่ ชอบกดไลค์กดหัวใจแล้วเจอกันสวัสดีครับผม